เก้าตัวละครของฉันชื่ออะไรบ้าง คิดว่าคนอย่างมันจะจำได้เหรอไม่ได้บอกทุกตัวด้วยซ้ำอ่ะสิบนี่มัน คิว แอนด์ เอ
อืม ไม่ได้บอกทุกตัวอย่างนั้นหรือกาย ฉันบอกทุกตัวนะ แต่ว่าฉันไม่ได้บอกในคลิปเดียวกันเฉยๆนะ อ่ะ เดี๋ยวฉันจะไล่ไทำลายเลยละกัน ในคลิปของคนนี้ ฉันได้บอกไปแล้ว ฉันก็มั่นใจว่า นายน่าจะดูแล้วกาย คิดว่านะ ฉันเคยเห็นนายไปคอมเมนต์อยู่ ฉันเคยเห็นอยู่ ไหนวะ คลิปไหนวะ จำได้ว่านายไปคอมเมนต์อยู่ เห็นไหม เพราะงั้นนายต้องดูคลิปนี้ และฉันรู้ว่านายน่าจะเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์ และใช้คอมเมนต์ไว้ชัดเจน <coughs> เดเมียน ร่างผู้หญิงจะชื่ออะไรดีว่า เดเมียน หัวเหลือง โอเค คนที่หนึ่ง คนที่สอง เอิมมัสคอตหลักของเรา ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวที่คุณเอ่ออานนท์วาดให้ไม่ใช่ คลิปไหนวะ ฉันจะ อ่าเนี่ยคลิปนี้คลิปนี้
สายว่า ถามว่าตอบ
อากู
มาสคอตชื่อ
เอาแค่ตัวเดียวก่อนนะ ซีก เห็นไหม หัวฟ้าเมื่อกี้อะ ซีก แล้วก็ เดี๋ยวนะ
สาย
จำได้ว่ามาดูล่าสุดมันเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนี่หวะ อุ้ย ขึ้นไวจังวะ อ่ะ แล้วก็คลิปนี้ ยิ้มหน่อยสิเควิน
มีคนอยากเห็นนายยิ้มด้วยแหละนมสด
นะ เห็นไหม ยิ้มหน่อยสิเควิน หัวน้ำตาลนี่ ถ้าดู ถ้ามีใครดูในคลิป ถ้ามีใครดูแล้วจะรู้ แล้วก็เห็นข้างๆนี้ไหม อามอน เขียนชัดเจนเป็นชื่อนะ ไม่ใช่แค่คำที่ฉันเขียนแปะไว้เฉยๆ ก็ชื่อหัวสีชมพูนี่แหละ ขาดใครอีกว่า ขาดใครอีกว่า เออ ขาด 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 ขาดเธอไม่ได้ถุย ไหนวะ ไหนวะ นี่เปล่าวะ
แล้วครับผมวันนี้ผมจะมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ อ่ะ นี่ไง นี่ไง อ่ะ ดูนี่สิ คุณอานนท์ตอบกลับด้วย อืม ไม่ เราจะใช้วิธีที่ไวกว่านั้น อ่ะ ดูนี่สิ คุณอานนท์ตอบกลับด้วย โอเค อืม อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ คือ ตัวนี้ พลีนอน เออ มันชื่อว่าพลีนอนนะ มันก็เป็นหนึ่งในมัสคอตทุกตัว
เห็นไหมบอก
ครบห้าตัวเลย และอีกอย่างหนึ่งอากุ เออ ไอตัวมีปีกไปใส่หมวกนี่ฉันก็บอกไปแล้วนะ โอ้ยงั้นก็ยังเหลือตัวหนึ่งสินะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นตัวเดียวกัน แต่ที่จริงไม่ใช่นะ คนละตัว คนละตัวกับซีก ตัวนี้ชื่อ ชื่อ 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 ยังไม่ได้ตั้ง